ที่อายุ 17 จะ 18 เนี่ยมันเร็วไหมสำหรับความที่อยากมีลูกไม่อยากใช้ชีวิตเหมือนอย่างแบบวัยรุ่นคนอื่นๆก่อนหรอ
อืม ค่ะ อันนั้นคนที่เขา ไม่ได้ไม่รู้ในส่วนของเรานะอันนี้คนที่เขามองเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยเร็วไปเปล่ากระต่ายว่าไงอันนี้
อ่า เออ
หนูคิดว่า หนูพร้อมแล้วค่ะพร้อมที่จะมีครอบครัวแล้วก็ ถามว่าเร็วไหมก็ ในชีวิตของเราในความคิดของเราเราคิดว่ามันพร้อมแล้วที่เราจะมีลูกแล้วก็สร้างอนาคตสร้างทุกสิ่งทุกอย่างไว้เพื่อตัวเองแล้วก็ลูกเราค่ะ
เราคุยกันปี 63 ถ้าเรามีลูกเราเอาลูกเสร็จเอาสัก2คนเสร็จหลังจากนั้นหนูจะมีชีวิตที่เป็นส่วนตัวเพิ่มมากขึ้นอยากเที่ยวอยากไปไหนก็
ค่ะ
แต่เขาก็พาไปเที่ยวตลอดนะคะอยากไปผับใช่ไหมเขาก็จะพาไป
ไปได้
เออดีนะ
ถ้าอยากไปทะเลอะไรแบบนี้เขาก็จะพาไปหมดเลย
น้องอยากดูอะไรอยากไปอะไรเราก็ไปครับผมก็จะพยายามบอกว่าที่จริงแล้วชีวิตความเป็นวัยรุ่นนะมันไม่ได้สำคัญเท่ากับความเป็นตัวเองและครอบครัวที่มันสมบูรณ์แบบ
ค่ะ ค่ะ
สมบูรณ์แบบไม่ได้หมายความว่าดีพร้อมนะครับหมายความว่าเราต้องเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์คือมีครอบครัวมีฐานะการเงินอาชีพแล้วก็มีเวลาให้กับสุขภาพ
ค่ะ
จะมองหรือว่าเสพข่าวอีกมุมหนึ่งที่จริงแล้วผมลาออกจากราชการออกจากครูเนี่ยตั้งแต่ปี 61 ซึ่งมันนานมาแล้วและเราเพิ่งมาคบกันจริงจังก็คือ
ค่ะ
ปี 63
ช่วงต้นปี 63 ที่คือตอนนั้นคือเริ่มหึงหวงเริ่มมีแอบ เขาคุยกับใครก็เริ่มแอบสงสัยแบบ
ช่วงนั้นหนูอกหักพอดีค่ะก็เลยแบบไปปรึกษา
มีงอน
ก่อนหน้านี้
อ๋อเริ่มจากว่ากระต่ายก็คือมีแฟนอยู่แล้วหนึ่ง
ใช่ค่ะ
มีเพื่อนคุยมีคนคุย
มีคนคุยมีคนคุย
มีคนคุยอยู่แล้วแล้วก็อกหักแล้วก็เลยไปปรึกษาอาจารย์
ใช่ก็ ใช่ว่าแบบความคิดผู้ชายทำไมมันคิดแบบนี้มันคิดยังไงมันเป็นอะไรทำไมถึงคิดแบบนี้
ทำไมเราถึงตัดสินใจว่าจะปรึกษา
เขาคือผู้ใหญ่ที่ดูแลหนูอะค่ะหนูคิดว่าเขาคือคนที่ดูแลหนู
ครู อืม
ผมผ่านชีวิตการมีแฟนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมาเรื่อยๆแบบ
ค่ะ
มันไม่ได้มีความสุขเลยสุดท้ายรักเลิกลาหย่าร้างแต่ถ้ามันหย่าร้างกันไปแล้วจบกันด้วยดีมันจะ happy เป็นเพื่อนเป็นพี่แต่ถ้าเมื่อไหร่จบกันด้วยอคติจบกันด้วยความไม่พึงพอใจมันก็จะเป็นปัญหาผมเลยบอกว่าอย่าเพิ่งมีเลยเอาให้พร้อมหนูต้องหาเงินผมจะบอกเรื่องเดียวเลยหาเงินก่อนหาเงินให้
ค่ะ
ค่ะ
ได้เยอะๆเพราะว่าผมเป็นคนที่เครียดในเรื่องของความวางแผนในเรื่องของการเงินมาก
อ่า